มาดูเครื่องแปรรูปข้าวกันหน่อย ปกติเราจะเห็นแต่ข้าวสวยใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวนี้นั่งรถติดไงใช่ไหมคะก็ต้องมีอะไรรองท้องกันซะหน่อยนะคะก็จะมีข้าวกรอบพร้อมทานนะคะแต่วันนี้จะพาไปดูเครื่องแปรรูปข้าวกรอบที่ว่านี้นะคะ สามารถแปรรูปปลายข้าวค่ะ ให้กลายเป็นไรซ์สแน็คนะคะ เป็นผลงานของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ติดตามได้นะคะ จากรายงานของเกษตรสร้างชาติค่ะ
ไรซ์สแน็คหรือข้าวกรอบใช้เวลาแปรรูปจากข้าวสารผ่านเครื่องผลิตสแน็คจากปลายข้าวพร้อมรับประทานทันทีโดยเวลาเพียง 8 วินาทีต่อแผ่น เครื่องผลิตสแน็คจากปลายข้าวคือผลงานของภาควิชาวิศวกรรมเคมีคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
เราพบว่าราคาข้าวปลายเนี่ยราคามันค่อนข้างถูกเมื่อเทียบกับตัวของราคาข้าวที่เต็มเมล็ด จะมีข้อแตกต่างกันอยู่ประมาณสัก2 เท่าได้ นะครับเราก็เลยมองว่าจะทำยังไงที่จะเพิ่มมูลค่าตัวของข้าวปลายได้ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าในอนาคตข้างหน้าชาวนาไทยเนี่ยเวลาสมมุติเราสีข้าวเองถ้าเราสีข้าวเองมันจะมีข้าวปลายหักอยู่มากเราจะสามารถเพิ่มมูลค่าของข้าวได้อย่างไรเราก็เอาข้าวปลายนี้มาทำ
วันนี้สาธิตทำข้าวกรอบรสเค็มนำปลายข้าวหอมมะลิผสมข้าวไรซ์เบอร์รี่และเกลือเติมน้ำให้มีความชื้นจากนั้นนำข้าวใส่เครื่องโดยใส่ข้าวได้ครั้งละ5 กิโลกรัม
คือกระบวนการที่สุกก็คือหนึ่งก็คือเนื่องจากว่าข้าวเนี่ยก่อนที่เราจะเอาเข้าไปใช้เนี่ยเราจะต้องมีการเพิ่มความชื้นให้ข้าวในระดับที่ประมาณสัก 18-20% นะครับแล้วทีนี้เนี่ยตัวของเม็ดข้าวมันก็จะเกิดการอมความชื้นเอาไว้ข้างในเวลาเราให้ความร้อนความร้อนก็จะสัมผัสที่ผิวทั้งสองด้านแล้วก็ถ่ายทอดเข้าไปข้างในตัวของ ไอ้น้ำที่อยู่ในตัวข้าวเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ทำให้เกิดการระเบิดแล้วก็ทำให้เกิดการสุกคือเราจะเน้นตัวข้าวหอมมะลิปลายข้าวหอมมะลิเป็นหลักนะครับแล้วเราก็จะใส่ตัวของตัวอื่นผสมเข้าไปอย่างเช่นเราใส่ตัวของข้าวไรซ์เบอรี่เราใส่ตัวของชาเขียวเราใส่ตัวของกุ้งเราใส่ตัวของอื่นลงไปที่เป็นผง รวมทั้งตัวของตัวสมุนไพรด้วยนะครับนะที่จะทำให้ตัวเป็นรสชาติอื่นๆที่สำหรับคนที่รักสุขภาพแล้วตรงนี้เองเนี่ยมันก็เป็นอาหารเจได้
ข้าวปลาย 1 กิโลกรัมผลิตเป็นข้าวกรอบได้ 200-330 แผ่นในเวลา 45 นาทีสามารถตั้งปริมาณข้าวต่อแผ่นได้เป็นแผ่นละ 3 กรัมหรือ 5 กรัม กำหนดความหนาของข้าวกรอบได้และใช้ได้กับธัญพืชอื่นๆซึ่งเป็นจุดเด่นของเครื่องนี้ที่แตกต่างจากเครื่องนำเข้าจากต่างประเทศ
ธัญพืชหรือสิ่งที่เราใส่เข้าไปวัสดุที่เราใส่ไปเนี่ย วัตถุดิบที่เราใส่ไปเนี่ยเราทีแรกเราเริ่มต้นเป็นข้าวแต่ตอนหลังเราก็มีการใช้ธัญพืชต่างๆใส่ซึ่งสามารถใช้งานได้นะครับแล้วก็มันยืดหยุ่นได้มากค่อนข้างมากสามารถปรับให้เรียบได้แบนได้พองได้แต่เครื่องที่นำเข้าจากต่างประเทศอ่ะเราจะไม่สามารถ set up อะไรได้เลย นะครับจุดเด่นของเราคือสามารถยืดหยุ่นได้มากกว่าความเร็วสูงกว่านะครับที่สำคัญที่สุดคือเครื่องตัวนี้ผลิตในเมืองไทยทั้งหมดและอะไรทั้งหมดมีในเมืองไทย
เครื่องผลิตสแน็คจากปลายข้าวทำงานต่อเนื่องได้ 12 ชั่วโมงคำนวณออกมาเป็นค่าไฟ 40 บาทต่อ 10 ชั่วโมง ราคาขายไรซ์สแน็คหรือข้าวกรอบแผ่นละ 3 บาท ซึ่งข้าวปลายหอมมะลิ 1 กิโลกรัม เมื่อผลิตเป็นข้าวกรอบจำหน่ายจะได้เงินถึง 900 บาท ไรซ์สแน็คสามารถนำไปทำอาหารว่างได้หลากหลายรสชาติ ซึ่งดีต่อสุขภาพ เพราะไม่มีน้ำมัน ธิติยันจันทนภูผาสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน